เหรียญรัชฎาภิเษกมาลา หรือเหรียญเปลือย ปี พ.ศ. 2436 ร.ศ. 112 ใช้อักษรย่อ ร.ศ. เป็นเหรียญราชอิสริยาภรณ์ที่พระราชทานเป็นที่ระลึก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างเหรียญนี้สำหรับพระราชทานแก่พระบรมวงศานุวงศ์และเข้าทูลละอองธุลีพระบาททั้งฝ่ายหน้าและฝ่ายใน เพื่อเป็นที่ระลึกในมหาพิธีมงคลพิเศษสมัยในการพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติเจริญมาบรรจบครบ 25 ปี วันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2436 และได้พระราชทานในการพระราชพิธีฉัตรมงคลและฉลองพระไตรปิฎกเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน พ.ศ. 2436 อีกคราวหนึ่ง ลักษณะเหรียญเป็นเหรียญทรงกลม ด้านหน้ามีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและมีอักษรที่ริมขอบว่าสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวบรมราชาธิราชด้านหลังมีอักษรว่าที่ระลึกการพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ 25 ปี วันที่ 1 ตุลาคม รัตนโกสินทร์ศก 112 อยู่ในช่อพุทธรักษาและช่อชัยพฤกษ์ การพระราชทาน 1. สำหรับพระราชทานแก่พระบรมวงศานุวงศ์และเข้าทูลละอองธุลีพระบาททั้งฝ่ายหน้าและฝ่ายในโดยพระราชทานให้เป็นสิทธิไม่ต้องคืนและพระราชทานเฉพาะในมหามงคลสมัยพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ 25 ปี วันที่ 1 ตุลาคม ร.ศ. 112 และพระราชพิธีฉัตรมงคลและฉลองพระไตรปิฎกในวันที่ 11 พฤศจิกายน ร.ศ. 112 2. ผู้ได้รับพระราชทานเหรียญต้องไปลงชื่อในสมุดทะเบียนของกระทรวงมุรธาธรจึงจะประดับเหรียญนี้ได้หากไม่ลงนามในสมุดทะเบียนจะประดับเหรียญนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นเหรียญปลอมมิใช่ของพระราชทาน 3. เมื่อผู้ได้รับพระราชทานสิ้นชีวิตแล้วผู้ได้รับมรดกเก็บรักษาไว้เป็นที่ระลึกสืบไปแต่ไม่มีสิทธิ์ประดับ สำหรับใครที่มีพระเครื่องและวัตถุมงคลยอดนิยมอยากที่จะปล่อยเช่าก็สามารถติดต่อทางช่องทางที่ขึ้นให้ได้นะครับและอย่าลืมกดปุ่มติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆและไลฟ์สดแบ่งปันพระแท้ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไป